สวัสดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากจะขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ทำให้ JUMBOH GUITAR FIRE มีวันนี้ได้นะครับพอดีผมย้อนดู feed ความทรงจำมันเก่ามันขึ้นมาตั้งแต่ผมเริ่มทำพวกรับซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกเนี่ยน่าจะประมาณปี สองพันสิบแปด นะอ่านะครับจุดเริ่มของผมก็คือผมเริ่มจากการที่ผมซื้อเอฟเฟกเนี่ยมาลองก่อนนะครับนะซื้อแบบเยอะเลยนะครับ ซื้อมาลองแล้วปรากฏว่าผมก็เหมือนทุกๆคนนี่แหละ ไปอ่านเจอในกลุ่มอะเนาะเขาก็เขียนว่าเออเอฟเฟกตัวเนี้ยมันมันบี้แห้งแหลมจมอะไรเงี้ยเออผมก็เป็นคนขี้สงสัยเมื่อก่อนไม่ไม่ได้ขายนะเมื่อก่อนเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะเมื่อก่อนไม่ได้ไม่ได้แบบเปิดร้านขายเป็นธุรกิจอะไรอย่างนี้เลยนะครับ คือซื้อมาด้วยความที่อยากซื้อมาลองว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันบี้แห้งแหลมจมมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเราก็ซื้อมารู้สึกตอนนั้นจะเป็นพวก Valeton กำลังออกมาใหม่ Valeton Dapper เออนั่นแหละผมก็ซื้อมาลองแล้วแบบเฮ้ยมันก็ไม่เห็นบี้นี่หว่าทำไมเขาบอกว่ามันบี้กันวะอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มพัฒนาไปเป็นพวก multi effect รุ่นอื่นนะครับผมก็เหมือนทุกท่านนี่แหละนะครับก็คือไปอ่านตามเน็ตตามอะไรกันถูกไหมอ่าแล้วทีนี้เขาบอกว่าเอ้ยมันก็บี้แห้งแหลมจมผมก็ซื้อมาอีกซื้อ multi effect เลยนะซื้อมาต่อเข้าหน้าตู้เลยแล้วปรากฏว่าเอ้ยมันก็ไม่เห็นบี้นี่หว่าพอจับใจความได้ว่าเอ้ยมันก็ไม่บี้อันนู้นก็ไม่บี้อันนี้ก็ไม่บี้เอ้ยสรุปแล้วมันมันเป็นที่เอฟเฟกต์หรือมันเป็นที่คนวะ <laughs> ถูกปะเออนะผมก็เฮ้ยสรุปแล้วมันน่าจะเป็นที่คนหรือเปล่าวะทำไมเขาบอกว่าทุกท่านน่าจะเคยได้ยินคำว่าถ้าต่อหน้าตู้ใช่ไหม multi effect คุณต้องทำไมปิด cab อ่าต้องปิด cab ปิด ไอ อาร์ เดี๋ยวจะปีซ้อนปี cab ซ้อน cab อะไรกันอีกวุ่นวายผมก็เปิดมันหมดเลยทั้งอ่า ไอ อาร์ ทั้งแอมเสียงแตกอะไรเปิดหมดพอลองต่อเข้าหน้าตู้เฮ้ยมันก็ไม่บี้ดีหว่านะครับก็คลิปก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังใน YouTube มาแหละนะครับในปัจจุบันนู้นนะครับลอง search ดูได้ช่องผมนะครับอุ้ยนะครับคลิปนี้ลง TikTok ต้องขออภัยนะครับในเชื่อมโยงขออนุญาตเชื่อมโยงกันหน่อยเพราะว่าเราอยากเล่าให้ฟังเป็นแบบว่าเป็นจุดเริ่มแล้วก็แรงบันดาลใจในการเปิดร้านขายเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับก็มีเอฟเฟกต์นะครับในประเทศไทยทุกรายการนี่แหละนะครับไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับเป็นร้านเล็กๆแต่ว่าเราก็เริ่มมาจากการ รับ set up sound อะไรต่างๆเหล่านี้ เออก็เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมาพอดี feed มันขึ้นมาไงความทรงจำมันขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นี่ก็ปีจะเข้าปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ประมาณเท่าไหร่นะ เจ็ดแปด ปีแล้วเออ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะที่ดูคลิปนี้หรือไม่ได้ดูอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลูกค้าเก่าผมตั้งแต่วันที่ผมเริ่มต้นนะครับทำธุรกิจเลย ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับนั่นแหละครับก็เริ่มมาจากจุดนั้นเลยคือมันเริ่มมาจาก การสงสัยก่อน ไม่ได้คิดว่าเออตัวเองเนี่ยจะมาขายกีตาร์ขายเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้หรอกนะครับคือมันเริ่มมาจากความสงสัยก่อน และมันก็ เริ่มท้าทายใน ในหัวตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราปรับอันนี้ไม่บี้อันอื่นเราก็ต้องไม่บี้อีกสิถูกปะ เราก็ซื้อมาอีกทีเนี้ยซื้อไอ้ที่เขาว่ามันบี้นั่นแหละ นะครับพวก POD พวก Boss Zoom Digitech Kemper อะไรเนี่ยมาก่อนนะครับมันยังไม่มีนะครับนะมันเพิ่งออกมา ผมก็ซื้อมาหมดเลยทีเนี้ย ก็ซื้อก็ก็ก็มันทำให้เราเรียกว่าซื้อมาแล้วก็ขายไปบัลลองนะซื้อมาลองแล้วก็ อ่า set up sound แล้วก็ขายแล้วก็ซื้อตัวใหม่ซื้อตัวใหม่ขายซื้อตัวใหม่อย่างเงี้ยนะครับลองไปเรื่อยๆสรุปแล้วเฮ้ยมันก็ไม่บี้ทุกอันเลยนี่หว่า แสดงว่า สิ่งที่ผมฟันธงคือ มันอยู่ที่คนปรับครับ ถ้าคนปรับเป็นมันก็จะไม่บี้แห้งแหลมจมอาการบี้หมายถึงอะไรอาการบี้หมายถึงว่ามันจะเสียงมันจะแบบ ไม่เต็มอ่ะนะครับเสียงมันจะบี้บี้เหมือนเราไม่ได้ใส่พวก cab sim อ่ะนะครับถ้ามือกีตาร์เนี่ยจะรู้กันเลยนะครับเสียงเสียงเหมือนแบบพวกคาราบาวยุคเก่าๆเลยนะครับเสียงแบบว่าโซโล่แบบแห้งๆกรอบๆเอออะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนเราต่อพวก เอฟเฟกต์ สมัยก่อนน่ะพวก Boss อ่าพวก อะไรนะ เอ็ม พี ทู นะครับต่อเข้ามิกเซอร์อย่างนั้นน่ะอ่าบีปีกรอบๆอย่างนั้นเลยนะครับเออมันจะประมาณนั้นเลยนั่นแหละครับอารมณ์ประมาณนั้นเขาเรียกเสียงบี้นะครับเสียงบี้แห้งแหลมจมอะไรประมาณนั้นน่ะ นะผมก็เริ่มมาจาก มันเริ่มมาจากความสงสัยนะ มันไม่ได้เริ่มมาจากแบบเอ้ยอยากจะทำอยากจะเป็นอยากจะอะไรหรอก นะครับมันเริ่มมาจากว่าเอ๊ะ ทำไมเราไปอ่านในกระทู้ต่างๆถูกไหมเมื่อก่อนกีตาร์ไทยจะมีใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็จะกลายมาเป็นพวก Facebook ละอ่ะผมก็เข้าไปอ่านในกลุ่ม กีตาร์อะไรต่างๆเงี้ยเฮ้ยมันก็ทำไมเขาบอกบี้กันหมดเลยวะ ผมก็ซื้อมาอีก เหมือนเดิมซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป มันก็ไม่บี้นี่หว่า ถูกไหม สรุปแล้วอย่าลืมนะครับมันเป็นที่คนนี่แหละฮะ นะสำคัญที่สุดนะครับเราต้องอยู่กับมันนานๆใครที่ซื้อเอฟเฟกต์นะครับนะผมบอกเลยว่าคุณต้องอยู่กับมันไม่ต่ำกว่าสามเดือนแล้วคุณค่อยขายเพราะว่าอะไรคุณลองแค่หนึ่งวันเองอ่ะคุณเอาอะไรมาตัดสินถูกไหมว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้ไม่ดีถูกป่ะ คือคุณลองคุณลองทุกโหมดทุกอ่าอนูขุมขนมาหรือยังคุณลองต่อแบบนี้ลองเสียบหน้าแอมเสียบเข้าหลังแอมเสียบ return เสียบ มิกเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยคุณลองหมดหรือยังและลองหมุนไปหมุนมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเคยสาธิตได้ดู นะครับเนี่ยคุณลองแบบนี้ก่อนอยู่กับมันก่อนใจเย็นๆเนี่ยทุกเอฟเฟกต์อ่ะ มันมีดีหมดแหละครับนะครับ มันถ้ามันไม่ดีเนี่ยเขาคงไม่ออกมาหรอกนะครับมันมีพวก การควบคุมของพวกสคบของพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันมีการควบคุมคุณภาพอยู่แล้วถ้ามันเละเทะถ้ามันโอ้โหออกมาแล้วแบบใช้งานไม่ได้เนี่ยมันก็คงโดนเอ่อพวกนั้น สุยลุยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันแล้วถูกไหมเออว่านั้นเนี่ยทุกอย่างแหละครับนะมันต้องมีกระบวนการตรวจสอบอยู่แล้ว นะครับต่อก่อนที่มันจะออกมาให้เราได้ใช้ให้เราได้ชื่นชมกันเนี่ยนะครับมันต้องมีอะไรดีอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ย user หรือผู้ใช้เนี่ยแหละนะครับตัวเราเองนี่แหละสำคัญมากๆต้องเรียนรู้นะครับต้องเรียนรู้ให้มากๆเลย อันนี้สำคัญเลยนะเพราะว่าบางทีในบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนรู้ลึกๆหรือว่าเรียนรู้การปรับ sound หรือเรียนรู้กับการจัดการ อี คิว นะครับการผสมเสียงนะครับหรือการแต่งเสียงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าอาจจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้จึงทำให้คุณเนี่ย พลาดในสิ่งที่มันแบบว่าเอออย่างสมมติทำไมผมเล่นแท้งจีอ่าบางคนก็จะชมว่าเอ้ยทำไมเสียงมันดีจังวะอะไรเงี้ยถูกไหมแท้งจีเนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยพันกว่าบาทเองนะถูกไหมเอ้ยทำไมปรับออกมาแล้วมันดีมันอาจจะถูกจริต ใครหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ชอบทุกคนนะแต่หมายถึงว่าอ่ามันอาจก็อาจจะถูกจริต กับใครหลายๆคนนะครับก็นั่นแหละครับนั่นคือเหตุผลว่าเอ้ยทำไมมันต้องแบบต้องเรียนรู้อ่ะเออนะครับประมาณนั้นเนาะนี่ครับแต่ทุกๆอย่างนะครับทุกอย่างผมก็เอ่อ ซื้อมาเรียนรู้อันนี้พวกเอฟเฟกต์ก้อนนะ ถ้าเอฟเฟกต์ multi ก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับผมก็นู่นเลยทางโต๊ะทำงานผมนู่นนะครับอันนี้ถ่ายให้ดูห้องเฉยๆนะ <laughs> มันจะรกๆหน่อยนะครับมันมีหลายห้องเอาไว้เก็บของเลยนะฮะนะครับก็ต้องขอบคุณ นะครับจุดเริ่มมันมาจากตรงนั้นเลย มันเริ่มมาจากความสงสัยก่อนนะครับ พอดีมัน มันย้อน feed ขึ้นมาก็เลยแบบว่า เอออยากจะ เล่าให้ฟังนะครับเผื่อแบบเอ้ยจะได้รู้จักที่มาที่ไปของ JUMBOH GUITAR FIRE วันหลังนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังคำว่า JUMBOH GUITAR FIRE มันมาได้อย่างไร และมันเกิดขึ้นจากอะไร นะครับเอ๊ะทำไมต้อง JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยวะ ถูกไหม คือชื่อจัมโบ้เฉยๆมันก็ได้นี่หว่าใช่ไหมแต่ว่าทำไมต้อง มีตัวไฟขึ้นมามันมีความร้อนแรงมันมีความพิเศษอะไร เดี๋ยวคลิป คลิปหน้ากันคลิปหน้าถ้าไม่ลืมนะ ทักผมด้วยนะครับทักผมด้วยอันนี้เพิ่งไปเตะบอลมานะหัวก็จะยุ่งยุ่งกระซักกระเซิงหน่อยนะเออนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆลูกค้าทุกท่านเลยนะครับตั้งแต่วันแรกเลยวินาทีแรกที่ผมเริ่มจำหน่าย sound หรือจำหน่ายเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหทุกคนแบบให้การสนับสนุนดีมากๆจนมีทุกๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆเลยนะครับนะฮะโอเคก็เดี๋ยววันหน้า จะมาพูดให้ฟังนะ เกี่ยวกับคำว่า JUMBOH GUITAR FIRE มันมาได้อย่างไรอย่าลืมทักผมนะ จัดไปครับ